ขั่วหนูเด้อมื้อนี้ ปึ๊บ อื้อหือ ขั่วใส่น้ำปลาร้าก่อนครับ ขั่วใส่น้ำปลาแดกก่อน นี่ ขั่วใส่ ใส่ข้าวคั่วนำจักหน่อย ต้องขั่วให้หนูสุก ขั่วให้หนูมันแห้งก่อน เฮาจั่งใส่น้ำ โอเค ตามนี้ ปรุงรส บ่มีหยังหลาย ใส่เกลือ ผงชูรส ใส่ลงไป ขาดบ่ได้คือบี ขมจักหน่อย น้ำปลานิดหน่อย เพิ่มความหอมและรสชาติ จิ้มเบิ่ง อื้อหือ ใส่ผักเลย สุกแล้วครับ แซ่บแซ่บ ไปไปไป